เมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุม เก้าศูนย์สาม ชั้น เก้า สำนักงานอธิการบดี มหาวิทยาลัยบูรพา โดยคณะบริหารธุรกิจ จัดพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจด้านการพัฒนาพฤตินิสัยผู้ต้องขัง ระหว่างมหาวิทยาลัยบูรพา กับกรมราชทัณฑ์ โดยมีรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วัชรินทร์กาสลัก อธิการบดีมหาวิทยาลัยบูรพา เป็นประธานลงนามฝ่ายมหาวิทยาลัยบูรพา นายอายุสินทบพันธ์ อธิบดีกรมราชทัณฑ์ เป็นประธานลงนามฝ่ายกรมราชทัณฑ์ พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์พันนีพิมาพันศรี คณบดีคณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยบูรพา และผู้บริหารหัวหน้าส่วนงาน มหาวิทยาลัยบูรพา และผู้บริหารกรมราชทัณฑ์ ให้เกียรติเข้าร่วมในพิธีลงนามครั้งนี้ การลงนามบันทึกความเข้าใจครั้งนี้ เป็นความร่วมมือกันระหว่างมหาวิทยาลัยบูรพาร่วมกับกรมราชทัณฑ์ เป็นพันธสัญญาในการร่วมกันพัฒนากระบวนการด้านพฤตินิสัยผู้ต้องขัง ให้มีประสิทธิภาพ ในการถ่ายทอดองค์ความรู้ เสริมสร้างวิชาชีพ สร้างนวัตกรรมใหม่ๆ ที่จะเป็นการพัฒนาด้านร่างกายและจิตใจผู้ต้องขัง ให้เป็นผู้มีสุขภาวะที่ดี รวมถึงสร้างจิตสำนึกให้กับผู้ต้องขัง ไม่มีพฤติกรรมทำผิดซ้ำอีก ลดการเกิดอาชญากรรม สร้างความปลอดภัยให้แก่สังคม ทั้งนี้เพื่อให้สังคมได้ยอมรับ และให้โอกาสกับผู้พ้นโทษ ถือเป็นการคืนคนดีที่มีคุณค่าสู่สังคม อีกทั้งเพื่อยังเป็นการต่อยอดอาชีพที่ยั่งยืนให้กับผู้ต้องขัง ได้มีอนาคตที่ดีในการรับใช้ท้องถิ่น สังคม และประเทศชาติต่อไป